สวัสดีครับผมบิดสันแน็คครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศาลาโรงน้ำครับผม ศาลาโรงน้ำบ้านผมเองนะครับผม นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลานะครับผม นี่เป็นรถดำผมรถดำนะ นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลา นะครับผมอยู่ในร่มตอนนี้ผมอยู่ในร่มนะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ อากาศ ด้านนอกก็ร้อนนะสมด้านในก็อากาศเย็นสบายสม ตรงนี้เคยมีคนมานอนเล่นนะสมตรงนี้นะ ตรงที่ผมนั่งมีสาดด้วยสม มีสาดด้วย อากาศเย็นสบายมีลม พัดด้วยสม ก็มีเสียงลมนะครับ วันนี้จะพาชมมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับสม อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ ก็อีกไม่นานก็ใกล้ถึง อี พี สองร้อยแล้วสม อีกไม่กี่ อี พี นะ ผมเริ่มมาเจอ รูอะไรไม่รู้สมเยอะมากนะสม ผู้ชมเคยเห็นกันหรือเปล่านะสมมันคือรูอะไรนะครับ ด้านในมันจะมีแมงนะครับแมงชนิดหนึ่งมันคือแมงเล็กคล้ายๆตัวคล้ายมดนะ อ่ามันจะทำเป็นรูอย่างนี้นะ เยอะมากสมเยอะมากนะ ตัวแมงอะไรนะครับเป็นมันเป็นตัวสีดำๆคล้ายๆพวกมดนะ พวกมดพวกหมัดนะครับ ดูนะครับเขาทำศาลาตรงนี้ใหม่ ดูด้านบนนะครับ สวยงามมากนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆรถเข็นผมจอดตรงนั้นนะ โอ้รถเข็นผมนะครับ นี่น่านอนเด็ดมากสม หนึ่งสองสามมีประมาณ เตียงมีประมาณสามเตียงนะ นี่อันนี้อีก เยอะมากสม ไม่รู้ว่ารูอะไรสม ผมก็มาเจอกระป๋อง นะครับกระป๋องปลานะครับปลากระป๋องนะครับ ผมว่าที่สังกะสีนะครับหลังคาพวกหลังคาสังกะสีสม คุณผู้ชมบางท่านก็เรียกว่ากระป๋องปลานะ <laughs> แต่ภาษาเราก็เรียกว่าปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องนะครับ บางคนก็เรียกว่ากระป๋องปลานะ <laughs> สมัยเด็กผมก็เรียกเหมือนกันนะกระป๋องปลา <laughs> ภาษาแม่โคตร โคตรแย่เลยนะครับ จะมาเจอรังนะสำลังนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับอาจจะมืดๆนิดหนึ่ง โอ้พอหันด้านนี้ไปก็โอ้โห สมว่าด้านนี้กับด้านนั้นด้านไหนเห็นกว่ากันผมจะมาเจอหลังครับ ผมจะเอาไปใส่รถเข็นก่อน มันเป็นถ้วยลง แต่ถ้วยมันแตกสมถ้วยมันแตกนะ โอเคเป็นไรนะครับ ส่วนนี้ผมก็ไม่ค่อยที่จะถือกล้องไปนิดนึง <laughs> ลำบากมือมากสมเวลาถือมันก็ปวดมือสม <laughs> อากาศดีมากสมอากาศที่นี่สม น่านอนเล่นมากผมผมว่าถ้านอนเล่นเนี่ยโอ้โหหลับเลยสม ตอนนี้ผมอยากนอนมากสม <laughs> ผมจะนอนให้ดูนะ <laughs> ขออภัยนะครับนอนจะนอนให้ดูนะ ผมจะนอนให้ดูนะครับ นี่นะครับ น่านอนเล่นมากสม อากาศจะเย็นสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลาบ้านผมเองนะครับสม เพื่อนบ้านเพื่อนผมไม่กล้านอนเลยนะสม กลัวมันกลัวมันหลับกลัวมันหลงนะ บ้านตัวเองก็ยังแบบ กล้านอนนะ ดีไม่เป็นบ้านอื่นถ้าเป็นบ้านอื่นเนี่ยโอ้โห ตายเลย ผมยิ่งไม่กล้านอนเลย นะครับ กลัวจะกลับค่ำนะ โอ้ยเย็นสบายสมเย็นสบายนะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะไป พาเราไปเก็บขวดกันนะครับ เราต้องไปเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อย เก้าสิบสามกันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวพาคุณสมเดินดูบริเวณรอบๆนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพาคุณสมไปเก็บกันนะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงแล้วปะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามนะครับ บ่ายสามเองนะครับ ผมจะมาเจอตัวนี้เลยชม เป็นเชือกนะชมเป็นเชือกนะ เชือกที่ใช้ในการ มัดนะ มัดผ้าแล้วชม นี่มันหลวมเนาะ เยอะมากชม แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ <laughs> มันคือรังอะไรนะมันคือรูของอะไรไม่ไม่ใช่รังหรอกมันคือรูของอะไร ตาไล อันนี้ก็คือบั้งตาไลนะครับที่เขาจูดแล้วมันก็มาตกลงแถวๆนี้แล้ว บริเวณนี้ก็เป็น ต้นไม้ต้น อะไรไม่รู้นะ ผมเกษตรเยอะมากสม นี่ผมยังมาเจอดอก ดอกนี้เขาเขาบอกว่า ฤดูหนาวก็จะบานนะสม เขาเรียกว่าดอกสาบเสือสมดอกสาบเสือนะ ฤดูหนาวมันจะบานนะสมมันจะบานสวยงาม ดอกสาบเสือนี่ก็ใช้ในการทำชาได้สม ทำเป็นชาก็ได้นะสม แล้วก็ดื่มนะครับ ก็จะมีรสชาติที่คล้ายๆชามากเลย ดอกรักก็ยังมีอยู่นะครับรวมดอกรักนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมเรื่อยๆนะครับผม <laughs> เห็นไหมสมเห็นไหม อันนี้ก็คือรถดำรถดำนะ รถดำเดี๋ยวเขามาทำตัวนี้นะ เวลากล้วยมันโดนเผานะมันจะมีลักษณะที่เล็กนะสมเล็กลงนะ นี่ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะสม ตรงนี้ดอกสาบเสือเยอะมากสม ตรงนี้อะไรตายตรงนี้นะมีแมงวันเยอะมากเลย มันนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังศาลาโอ้โหโคตรรกเลย ไปเดี๋ยวพาสมไปเก็บกันนะครับ วันนั้นกีฬาบ้านผมเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายกีฬาให้ดูนะครับ วุ่นวายเนาะเพราะว่ามันมีเสียง เขาเชียร์เนาะก็เยอะนะสม ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณสองกระสอบแล้วนะครับ ผมถ่ายมาโอ้โหหลายปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะให้กับผม นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใจกับผมนะครับเรื่อยๆนะครับ กระเป๋าผมตกนะครับ กระเป๋าหล่นนะครับ ไม่รู้ว่ารถผมมีอะไรหายไม่รู้เหมือนกันเลย ผมสังเกตมานานแล้วว่ามีอะไรหายบ้างนะผม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ จักมีอะไรตกลงจากรถผมบ้างครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ค่อยสังเกตเลย กระป๋องอะไรวะ มันแตกแล้วผมจะไม่เอา พากำลังลงไปด้วยศาลากันครับ ผมใส่หมวกถูกข้างนะครับถูกข้างแล้วนะ ถูกทางแล้วนะครับ ได้เลย ขออนุญาตในการที่จะมาใส่ศาลานะครับ เขาท่อมาลงเยอะมากตรงตรงนี้นะแต่ก่อนนะ ก่อนหน้านั้นเนาะเขาท่อมาลงแต่สองสามอันนะ ไม่รู้หรอกแต่ เขาน่าจะมาทำคลองมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า นี่นะครับตรงนี้เขามากิน เนื้อย่างนะครับเขามากินเนื้อย่างเนาะ ที่ศาลาไม่มีกล้อง ผมว่าไม่มีนะ ไม่นะมีกล้องด้วยนะครับ นึกว่าไม่มีนะครับ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับนึกว่าไม่มี นี่นะครับผม ผมนึกว่าจะมีแต่ไฟอย่างเดียวมีมีกล้องด้วยสม นี่ กล้องวงจรปิดนะครับก็จะถ่ายละ ใครมาขโมยอะไรที่นี่นะ เราก็จะถ่ายที่นี่นะ ขออนุญาต ตั้งกล้องไว้นิดหนึ่งนะครับ กล้องผมกับกล้องตัวนั้นมันอะไรมันซัดกว่ากันนะ จะตั้งกล้องไปตรงนี้ว่าถ่ายถ่ายตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับน่าจะมีอยู่นะครับ เอียงเอียงนิดหนึ่ง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เตายังอยู่ชมเตายังอยู่นะ เตาที่เขามากินเนื้อย่างยังอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นะครับบาย จะจะสี่โมงแล้วนะไม่นาน จะแนะนำนะครับ ผู้ชมบางท่านไม่รู้นะว่า ฝามันขายได้หรือเปล่านะผมจะกรีดให้ดูนะ มันจะ เป็นพลาสติกธรรมชาตินะครับ พลาสติกที่สามารถที่จะขายได้ชมให้ผมกรีดให้ดูนะ นี่ นี่นะครับ มันเป็นฝาเป็นฝาน้ำนะครับชม ยังดีอยู่นะครับอุ้ย อันนี้แตกนะครับแตกนะครับ เอาตัวดีไว้นะครับ เอาตัวดีไว้ ผมจะตัวดีไว้นะครับอันนี้ตัวแตกนะครับผมจะเอาเก็บไว้ตัวนี้นะครับ เยอะมากนะ นี่ครับผมเอาแต่ฝาที่มันแบบว่ามันแตกมันใช้งานไม่ได้นะผม ตัวนี้เขามีรถรถน่าจะมาขนท่ออะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไปเลย ดังดังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า แก้วที่มันขีดได้มันก็แบบว่าโหสุดยอดเลยนะครับสุดยอดมีการเลย ผมน่าจะมาขนท่อครับขนท่อไปไปลงตรงนู้นที่บ้านผมแล้วที่มีการมีการทำทำท่อตรง มาหลังนะ โอเคนะ สำหรับนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อย เก้าสิบสามนะครับ ก็ มาเอาที่ศาลานะครับศาลาก็มี กล้องวงจรปิดด้วย ใครมาขโมยของนะ โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับไม่มีอะไรมากครับ